ร้อนแรงทะลุเทรนด์กับแฮชแท็กตงตงเบสที่พุ่งติดอันดับ1ทวิตเตอร์นะคะทันทีเลย หลังคุณสมรักษ์ คำสิงห์คุณพ่อของคุณเบสนะคะก็ออกมาแฉพฤติกรรมของแฟนหนุ่มของลูกสาวอย่างคุณตงตง กฤษกรค่ะ ที่ล่าสุดในแฮชแท็กดังกล่าวนะคะมีชาวเน็ตรายหนึ่งก็ได้นำคลิปของตงตงขณะที่เล่นสงกรานต์แบบสุดมันที่บ้านเกิดจังหวัดมหาสารคามมาแชร์นะคะแต่ที่เป็นประเด็นก็เพราะว่าในคลิปดังกล่าวนั้นมีสาว สาวหน้าใสรายหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย อย่างไรก็ตามค่ะ ต่อมาแฟนคลับของตงตงค่ะ ก็ได้มาตอบโต้กลับแทนนะคะ โดยยืนยันว่าสาวรายนี้คือเพื่อนสนิทร่วมแก๊งของหนุ่มตงตงเท่านั้นไม่ได้เป็นอะไรกันมากกว่าเพื่อน และเมื่อมีกระแสข่าวรักร้าวของตงตงเบสนะคะงานนี้ก็เลยมีชาวเน็ตเนี่ยย้อนกลับไปดูคำทำนายที่เบสนั้นเคยโดนหมอดูทักว่าจะมีดวงเลิกกับแฟน เธอบอกว่าใช่แต่หนูก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นเรื่องความรัก แต่ถ้าเป็นเรื่องงานหนูจะเชื่อ เพราะว่าเรื่องความรักนั้นเคยโดนทักมาก่อนหน้านี้เยอะมาก ว่าเดี๋ยวคนเลิกเนี่ยคนนี้คบไปกับคนนี้ยังไงก็เลิก หนูรู้สึกว่าความรักเนี่ยเลือกเองได้ และเชื่อว่าหนูน่าจะโชคดีเรื่องความรัก ถ้าโชคไม่ดีก็ตัดออกอยู่แล้วล่ะค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ